สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาบอกถึงนะครับครอบครัว ที่อยู่ในความติดตามของผู้คนในเวลานี้นะครับ ก็คือครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แม่หน่อยพ่อเอกนะครับมื้อนี้ผมอยากจะมาเว้าถึงครอบครัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นครอบครัวที่หลายคนได้เฝ้าติดตามนะครับ เพราะว่าได้มาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับ กับบอสโจนะครับ ประมาณจะ2 เดือนกว่าๆมาแล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นภาพที่ผมเห็นนะครับ มื้อนี้ผมจะมาเว้าตามภาพที่เห็นมาเว้าตามที่ได้เบิ่งนะครับ ได้สัมผัสนะครับ แม้นว่าผมบ่ได้เจอนะครับ แต่ว่าป้าเปียกเพิ่นได้ไปเจอนะครับ ตอนน้องมาแสดงอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ตอนนั้นผมบ่ได้อยู่ผมไปกรุงเทพผมก็ตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมยามถามข่าวฐานะคนอุบลคนศรีสะเกษนะครับ คนบ้านเดียวกันก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพิบูลกับตะการก็บ่ไกลกันนะครับ ผมเห็นครอบครัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับก็บ่แม่นว่ามื้อนี้สิมาอวยหรือว่ามาเว้าอีหยังให้ในทางบ่ดีบ่แม่นนะครับมื้อนี้จะมาให้กำลังใจนะครับ ผมเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะครับ ผมใส่คำว่าอบอุ่นมาก ๆ เลย เพราะว่าพ่อแม่เข้าใจลูกนะครับ ผมว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่จะสะท้อนไปถึงครอบครัวนะครับบ่ว่าเราจะสถานะแบบใดก็ตาม แต่ว่าถ้าพ่อแม่เห็นว่าลูกมีความสามารถด้านใดคันพ่อแม่เอาใจใส่นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกได้ทำหน้าที่ในสิ่งที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับ ผมคิดว่านี่คือความอบอุ่นละนะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวจากพ่อแม่ในด้านการร้องการลำน้องคงสิมักมาแต่น้อยพ่อแม่ก็ส่งเสริมนะครับ มันก็เป็นความอบอุ่นนะครับ ลูกก็เป็นลูกที่ ผมเชื่อว่าทุกคนบ่คือกันเกิดมานะครับ คนที่มีความรับผิดชอบหรือว่ามีความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่ก็อย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ออกไปทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ไปร้องเพลงตามงานตาม เวทีต่างๆ นั่นคือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดแล้วนะครับ ดังนั้นครอบครัวก็เลยเกิดความอบอุ่นอีหลีในการติดตามกันไปเฮ็ดภารกิจเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขและมีรายได้นะครับ ก็ความอบอุ่นนะครับที่ผมเห็นเมื่อมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือพ่อแม่ก็ได้มาอยู่นำ ลูกก็อยู่นำ ครอบครัวอบอุ่นอยู่นำกัน เฮ็ดกิจกรรมนำกัน กินข้าวนำกัน เฮ็ด YouTube นำกันนะครับ มีรายได้เพิ่มนะครับ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ว่ามันเฮ็ดให้ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีความสุขขึ้นมานะครับ มีความอบอุ่นขึ้นมา ผมก็ได้แอบเบิ่ง ได้ซาบซึ้งในความอบอุ่นในครอบครัวนี้นะครับ สะท้อนให้สังคม สะท้อนให้หลายๆ ครอบครัวได้ลุกขึ้นมาสร้างความฝันให้ลูกนะครับ คือกันกับแม่น้อยพ่อเอก พ่อเอกก็แม้ว่าพ่อเอกนะอาจจะเป็นพ่อบ่ได้ให้กำเนิด แต่ว่าก็เหมือนผู้ให้กำเนิดนะครับ ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งดีมากๆ เลยนะครับ เป็นครอบครัวที่ฮักลูกนะครับ ผมก็ถือว่านี่คือความอบอุ่นนะครับ บ่ว่าจะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อย บ่ว่าจะเฮ็ดงานหนักปานใดก็ตาม เพราะว่าบ่ง่ายครับ งานที่จะต้องไปทุกคืนทุกคืน ผมเบิ่งก็เห็นความเหน็ดเหนื่อยของแม่น้อยอยู่ แต่ว่าในหัวใจนะมันมีความสุขนะครับ มันก็ อันนี้คือธรรมชาติคนมันเหนื่อยเป็นครับ บ่ว่าไผเฮ็ดงานหยังก็ตาม บ่มีงานใดมันบ่เหนื่อยนะครับ บ่มีงานใดมันสิเบาครับ มันหนักหมดนะฮะ เว้าพื้นงานน่ะ มันก็แล้วแต่ว่างานจะเป็นแนวใดนะครับ หนักคนละอย่าง เมื่อยคนละแบบนะครับ แต่ว่าแม่น้อยพ่อเอกเพิ่นก็ได้เลือกที่จะอยู่กับลูกนะครับ ให้ลูกมีความอบอุ่นนะครับ เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็มีความสุขนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นตามภาพนะฮะ ตามภาพที่ได้เห็นได้ติดตามเด้ ก็คนทางเดียวกัน เฮาก็อยากให้กำลังใจกันนะครับ มื้อนี้ก็ในนามของกระท่อมชมจันทร์นะครับ กระท่อมชมจันทร์ channel หรือว่าลุงอ่อนจันทร์เนี่ยนะ เป็นคนอุบลเนี่ยแหละครับ มักในเสียงร้องเสียงรำเสียงเพลง ก็ได้ติดตามกันมาตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้าน จนเดี๋ยวนี้ก็ยังติดตามอยู่นะครับ ต่อมาครอบครัวของแม่น้อยพ่อเอกเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นอีกอันหนึ่งเนี่ยน่าชมเชยมากๆ คือการมีน้ำใจ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออารีต่อน้องต่อนุ่งที่อยู่นำกัน หรือต่อหมู่ต่อพวกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เฮาสิเห็นว่าเวลาน้องอุ๋งอิ๋งได้ทิปได้เงินหน้าเวที หรือว่าได้มาลัยมาเนี่ย เพิ่นสิเอามักเอาไปแบ่งนะ บ่แม่นแต่น้องอุ๋งอิ๋งเอาไปมา พ่อแม่เพิ่นนั่นล่ะพาเฮ็ดพาทำ พ่อแม่ก็มีน้ำใจนะครับ เอาไปให้หลายคนที่อยู่นำกันนะ ผมก็บ่อยากเอ่ยชื่อไป แต่ว่าก็เห็นชัดๆ ก็มีน้องที่แต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยเพิ่นซื้อโทรศัพท์นะครับที่ราคาแพงนะ 3-4 หมื่น 40,000 นะครับให้น้องภาคภูมิ ผู้ติดตามแต่งหน้าให้น้องเพราะแม่เพิ่นเว้าว่า เพราะว่าน้องเฮ็ดดีกับ น้องภาคภูมิเนี่ย นะ น้องภูมิเนี่ยเฮ็ดดีกับน้องอุ๋งอิ๋งแต่งหน้าให้งามทุกมื้อเบิ่งแยงให้เห็นบ่ครับนี่คือสิ่งที่แม่หน่อยเพิ่นมองเห็นเพิ่นสามารถซื้อให้ได้ครับเงิน 40,000 50,000 เนี่ยมันบ่แม่นน้อยเด้ครับ มันซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งพุ่นล่ะ แต่ซื้อโทรศัพท์ให้เพราะว่าจะได้ถ่ายรูปน้องงามๆนะครับนี่คือความมีน้ำใจเอื้อ เพื่อแผ่อบใจอบอ้อมอารีของแม่หน่อยพ่อเอกนะครับผมก็เลยว่าโอ้นี่มันบ่แม่นธรรมดาเป็นคนมีใจดีอีหลีเป็นคนใจงามนะครับ ก็ขอให้ นะความดีงามของแม่หน่อยพ่อเอกนี่เฮ็ดให้ มีกำลังจิตกำลังใจ และก็ให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ นะครับสู้ต่อไปเด้อแม่หน่อยเด้อนะสุดท้ายนะครับก็อยาก ให้กำลังใจแม่หน่อยว่าแม่หน่อยเป็นคนที่คิดดีคิดอนาคตกว้างไกลนะครับเมื่อได้เงินได้ทองมาเพิ่นเจ็บได้ครับเจ็บแล้วพ่อมันซื้อได้ยินว่าซื้อดินของพี่ๆน้องๆนั่นล่ะซื้อดินเอาไว้ เก็บไว้ให้น้องนะครับแล้วก็สร้างอาคารเฮ็ดหม่องเก็บตุ๊กตานะครับได้ยินข่าวเนาะโอ้เพิ่นมีความคิดที่บ่แม่นความคิดธรรมดาเป็นความคิดที่ สร้างสรรค์และเป็นความคิดที่ว่ามื้อหนึ่งถ้าเกิดว่าน้อง บ่ได้สามารถไปร้องไปรำหรือว่าการเป็นศิลปินน่ะมันมีขึ้นมีลงนะครับมันบอกใช้ง่ายงานเลี้ยงก็มันก็มีวันเลิกลานะครับการเป็นศิลปินของน้องมันก็อาจจะถึงจุดของมันก็ได้อันนั้นเป็นอนาคตที่มองบ่เห็นนะครับฉะนั้นสิ่งที่มองเห็นก็คือแม่หน่อยเป็นคนมัธยัสถ์คนอดออมแล้วก็บ่เป็นคนขี้ถี่เป็นคน ให้คนนะครับให้ นะให้เท่าใดแห่งรวยเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยให้สู้ ในชีวิตของการ เป็นผู้ ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งผู้หนึ่ง <coughs> แม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะมีผู้มาดูแลแต่ว่าพ่อแม่ก็ยังต้องให้ความอบอุ่นต่อไปแล้วก็ดูแลน้องซอย อนาคตของน้องต่อไปนะครับ อดออมประหยัดนะครับได้เงินได้ทองมาก็เก็บนะให้ก็ให้นำทำความดีนำ นะครับผมว่า แม่หน่อยเป็นคนหนึ่งที่เพิ่นบ่เมื่อยล้าเลยในการเฮ็ดดีนะครับเพิ่นเฮ็ดดีตลอดผมติดตามเพิ่นมาตั้งแต่แรกก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้าไปติดตามเบิ่งชีวิตของเพิ่นในช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ Official เนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาฟังเห็นว่าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับกระท่อมชมจันทร์นะครับ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตที่จะเอาไว้เท่านี้ซะก่อนนะครับ ต่อไปสิค่อยเจาะไปนะครับ ค่อยเว้าไปถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในทีมงานนะครับ ของบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับ